แผนที่นะครับนี่เขามีอะไรบ้างกิจกรรมนะสวนไผ่คุณน้อยก็มีกิ่งพันธุ์ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีแปรรูปไผ่จุดชมวิวบริการชากาแฟ เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับนี่แผนที่โครงการเขานะครับนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เราอยู่ที่สวนไผ่คุณน้อย อันนี้ก็เป็นสวนไผ่คุณน้อยนะครับอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงท่าม่วง นะครับแถวแถวท่าม่วง อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ ห่างจาก ตัวเมืองกาญไม่ไกลครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ แผนที่นะครับนี่เขามีอะไรบ้างกิจกรรมนะสวนไผ่คุณน้อยก็มีกิ่งพันธุ์ศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีแปรรูปไผ่จุดชมวิวบริการชากาแฟ เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับนี่แผนที่โครงการเขานะครับนี่เอาลองมาดูหน่อยอันนี้เราเป็นไอเดียด้วยลุงก็อยากเรียนรู้ว่าอ๋อเราต้องมาจัดการแบบนี้ครับคือมีเขาเรียกว่ามีพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราเผื่อเราอยากไปชมว่าในนี้มันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับนี่เราก็ต้องเรียนรู้ว่าถ้าทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยต้องทำแบบนี้ นี่ก็เป็นไอเดียอีกแล้วนะครับอ้าวแล้วเราก็มาดูครับ การจัดแต่งของเขาเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสวนไผ่ซางหม่น มีพื้นที่การ ชูสวยๆเลย นี่ชูโซนนี้ เดี๋ยวให้ดูโซนสวยเลยครับ โซนนี้นะครับ
นี่เขาปลูกไผ่ประดับอะไรก็ว่าไปดิ
นี่มีไผ่ประดับด้วยนะครับอันนี้ไผ่ทองครับหน้าบ้านนี่เป็นไผ่ประดับมีจุด สวยๆเลยเนินขึ้นมาสวยเลยครับมองมาสวยมากดูอาคารนี้ครับเราประทับใจอาคารโอ้โหเฉพาะอาคารนี้ก็ สวยงามมาดูนี่จ้ะมาดูต่อ
ตรง
ข้างหลังนี่ก็เป็นป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่ที่นี่เน้นไผ่อะไรก็คือเน้นไผ่ซางหม่นแหละครับ ดูท่าทางแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันต่อนะ ตอนนี้เราขอมารีวิวด้านนอกก่อนนะครับ นี่สวยๆเลยครับนี่ ข้างหลังสวยมาก มาดูที่ มาดู สวยงามมากเลย มีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยเลย นี่ มาดูครับ นี่ดูเขาทำดิ นี่มีอาคารมีน้ำมีท่า นั่นสวยมากเลยดูดิจากนี้ไปดิ ดูนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นครับดูดิ บรรยากาศงดงามดูดิคราวนี้เป็นเขาด้วย ติดกับเขาเลยแล้วก็ดูดิ ดูดิ ดูดิ โอ้โห สวยงาม อย่างนี้นะ เอาจริง ๆ ไม่ต้องเอาเฟกสวยครับ เอานะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินกาแฟกันอีกทีหนึ่ง วันนี้อาจจะกินกาแฟหลายแก้วหน่อย นี่บรรยากาศหอมด้วยนะ หอมหอมดี นี่ มีบรรยากาศชม นี่คุณดูอันนี้ไอเดียดี คือมีพรางแสงด้วยไม้ไผ่ ไอเดียดีครับนี่ นี่ ยอดเลย นี่เขาน้อยเนาะน่าจะเป็นเขาน้อยอะเนี่ย ขุดสระเอาดินเข้ามาถมนะครับอย่างนี้เราก็คิดเอานะครับ ยังไม่ได้สัมภาษณ์เราจะดูว่าถมแล้วปุ๊บก็กลายเป็นที่ที่ แม่อาคารนี้น่าประทับใจ ก็ ยังมี ครับ มีซางหม่น ซางหม่นเยอะแยะเลยครับ ซางหม่นเยอะเลยมากเราก็มีผสมผสานมีมะม่วงมีอะไรก็ว่ากันไปนี่เห็นไหมครับ ดูการจัดการของเขา ดูการจัดการนะครับ โซนเพื่อ นี่ดูโซนไม้ไผ่ เดี๋ยวเราจะค่อยไปสัมภาษณ์ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ